สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักสูตรเด่น 4 ตัว ที่เข้า 38 งวด ผิดแค่ 1 งวด และงวดที่แล้วก็แตกเลข 41 แบบชัดๆ งวดนี้ผมจะคำนวณให้ดูสดทุกขั้นตอน ตั้งแต่หาค่าเด่นจนถึงจับชุด 2 ตัวบนล่าง ใครที่ตามสูตรนี้มาจะรู้เลยว่า มันไม่ใช่สูตรเดา แต่เป็นสูตรที่คณิตศาสตร์พิสูจน์ได้จริง และผมจะพาไปดูว่าตัวไหนเด่นที่สุดในงวดนี้ อยู่ให้จบคลิปนะครับ ตอนท้ายผมจะรวมให้เลยทั้งบนและล่างแบบเน้นๆ และนี่คือเลขเด่นที่คำนวณได้จากกระบวนการทั้งหมดนะครับ ช่วงสุดท้ายผมจะจับชุด 2 ตัวบนล่างแบบเน้นๆ พร้อมระบุว่าตัวไหนน่าสนใจที่สุด ใครดูมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องคณิตศาสตร์ไทบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตรบวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100% เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ คือ เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง 2. ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ 3. เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปังรวยๆ กันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับงวดที่แล้วก็แตกเนาะ1441ก็ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับแต่ว่าหลายชุดไปหน่อยเนาะ ในงวดนี้นะครับเรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่28พฤศจิกายน68นะครับ มาเริ่มที่ใบแรกนะครับเป็นเด่นบนล่างนะครับ 30,000 กว่าสูตรนะครับ เลขเด่นเลขชนให้ดูด้านล่างนะครับ ในช่องผลลัพธ์ขวามือนะครับ เลขมันมี10ตัวทุกงวดนะครับผมก็แบ่งเป็น3กลุ่มทุกงวด ซ้ายมือนะครับกลุ่มที่1 3ตัวนะครับ8 5 0กลุ่มที่2ตรงกลาง4ตัว4 1 7 2นะครับกลุ่มที่3ขวามือ3ตัว9 3 6นะครับผมก็จะนำเลขเหล่านี้นะครับไปเทียบชนกับสูตรคำนวณมือนะครับ ซึ่งเดิน38งวดผิดงวดเดียวนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่เนาะ ไปดูสูตรคำนวณมือกันเลยนะครับ เรามาต่อกับสูตรคำนวณมือนะครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 28/11/68 นะครับ ผลรางวัลงวดที่แล้วนะครับ 805541 นะครับ เรามาคิดสูตรคำนวณมือต่อกันเลยนะครับ สูตรบอกว่าให้ใช้หลัก10บนนะครับ10บนก็คือ เลข4นะครับ เราก็นำเลข4มาตั้งเลยนะครับ แล้วบวก6คงที่นะครับ ก็เท่ากับไปเลยนะครับเลขคงที่ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ โอเคบวกกันนะครับ4บวก6ได้10นะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับเลข0มาตั้งนะครับ แล้วบวก1นะครับ0บวก1ก็ได้1บวก1อีกนะครับ1บวก1ก็ได้2บวก1อีกตัวหนึ่งนะครับ2บวก1ก็ได้3นะครับ หรือเรียกว่าเดินหน้าก็ได้นะครับ0 1 2 3นะครับ เด่น4ตัวนะครับ ทีนี้ผมจะนำ เลขเด่นจาก โปรแกรมนะครับมาเทียบดูนะครับ นี่คือเลขจากโปรแกรมนะครับ 30,000 กว่าสูตรนะครับ ผมก็จะนำขึ้นไปอยู่ด้านบน ผมก็แบ่งกรอบเหมือนเดิมนะครับ เพื่อแบ่งกลุ่มนะครับ ตรงกลาง4ตัวนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับเป็นกลุ่มที่2นะครับเด่น4 1 7 2นะครับ ทีนี้พอนำมาเทียบกับสูตรคำนวณมือนะครับ มันชน1กับ2ฉะนั้นผมจะนำ1กับ2เป็นตัววิ่งรูดหรือตัวตั้งนะครับจับคู่กับซ้ายขวา ซ้ายขวาของเลขโปรแกรมนะครับ เริ่มจากเลข1นะครับ เริ่มจากเลข1จับกับซ้ายมือของเลขโปรแกรมก่อนนะครับ850เลข1เนาะ18นะครับ15 10และจับกับขวามือ936นะครับ19 13 16ต่อไปเลข2นะครับ28เนาะ แล้วก็25 20ขวามือก็29 23 26นะครับงวดนี้เอาแค่นี้พอ งวดที่แล้วเยอะไปหน่อยนะครับแต่ก็เข้าอยู่4114บางคนดวงดีก็ได้อยู่เนาะ2ตัว4114นี่นะครับ มันชน1กับ2นะครับ เลขโปรแกรมนะครับตรงกลางในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ 41 72 และก็เลขคำนวณมือนะครับ 0 1 2 3 นะครับ มันชน 1 กับ 2 นะครับ ก็นำไปจับคู่กับซ้ายมือของเลขโปรแกรม 850 และขวามือ 936 นะครับ มันจึงออกมาเป็นแบบนี้นะครับ 18 15 10 19 13 16 นะครับ 28 25 20 29 23 26 นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ตรงกลับบนล่างนะครับ ใครชอบเลขอะไร ใครชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ ตามใจตัวเองนะครับ ดวงใครดวงมันนะครับ บางทีก็จับคู่ให้ไม่เข้าเนาะ ที่ผมเลือกให้ไม่เข้าตัวที่ผมชอบมันไม่มานะครับ บางงวดก็มาตัวที่ชอบ ในงวดนี้ผมชอบ 2 กับ 3 นะครับ ผมชอบเลข 2 กับเลข 3 ใครจะวิ่งรูด เลข 2 กับเลข 3 นะครับ ทำไมผมจึงเลือก 2 กับ 3 ก็ไปดูที่ช่องสุดเดช Channel นะครับ ช่องที่ 1 นะครับ ช่องสุดเดช Channel คือช่องที่ 1 ของผมนะครับ มันชนแต่ 2 กับ 3 เลยนะครับ หลายสูตรนะครับ ชน 2 กับ 3 หรือคุณจะนำ 2 กับ 3 จับคู่กับซ้ายขวาก็ได้นะครับ อาจจะเพิ่มเลข 3 ไปอีกตัวหนึ่งเนาะนี่เลข 2 จับให้แล้วนะครับ นี่เลข 2 จับให้แล้วนะครับ คุณก็เพิ่มเลข 3 ไปอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เป็น 38 35 30 39 33 36 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ผมจับให้เป็นเบื้องต้นเป็นตัวอย่างนะครับ ถึงจะเป็นตัวอย่างก็นำไปใช้จริงได้นะครับ เพราะว่าผมวิเคราะห์มาแล้วนะครับ ก็ทำให้ดูแล้วเนาะ จับชนอันไหน จับคู่อันไหนนะครับ ก็ทำให้ดูแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นคุณเนาะผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับ ตัดสินใจกันเองนะครับ ท้ายนี้ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มั่งมีเงินทอง ขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับ เวลาระบบแจ้งเตือนคุณก็กดเข้าไปดูนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ